สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับสวัสดีครับ พอกันไซ เดี๋ยว เราไปเมืองอันรถเพิ่นเฮ็ดครับ รถนอนพ่อคำมอด ทำรถนอนให้ พ่อนิกรหน่อยครับเดี๋ยวไปเมือง เดี๋ยวไปดูครับ สวัสดีครับ
ขอโทษนะคะของน้ำไปข้างไหน
นี่ครับนี่
นี่เลยมัน
นี่ครับข้างหน้าเขาเลยครับ รถพ่อคำมอด
โอ้พากันตำรวจ
พ่อสวัสดีครับ
คนพามาชมรถเหรอ
เอ้า พี่ดีเด้สวัสดีครับ
ครับผม
คุณพ่อเพิ่น
อันนี้เล็กสองท่อนนี่
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้สามารถถอดออกมาวางเป็นโต๊ะกินข้าวได้
อ๋อ
คือจังหมูกระทะนี่
อ๋อ
ตัวนี้ ทำเป็นสองท่อน
โอ้เป็นที่นอนได้ตัวนี้เนาะ
เมียนเมียนห่วงเลยเด้
กว้างเลยแหละกว้าง นอนเหยียดขาเลยเลย
เอาท่าเลยเนาะ
ขอแล้วแบบประดิษฐ์เก่ง
ท่านนั้นจะเฮ็ดได้
ออกแบบมีไอเดียเลิศ
ถอดเบาะหน้าออก
ไอเดียเลิศประเสริฐศรี
ที่แรกว่าจะถอดเบาะอันคนขับออกพร้อม
อ๋อพ่อสินั่งจังได
นั่งนั่นแหละ
ตอนนี้แล้ว
ก็เดียวอาสนะมาใส่แทนเด็ก
อาจารย์
เอาเฮ็ดได้เด้กันบ่มีเบาะเฮ็ดได้เด้
เดี๋ยว
อ่า
พวกมอทำดีมากเลย
ย่อนขานั่งได้ยังได้ โอ้กว้างเลยเด้ จากที่แคบๆนี่กว้างเลยแหละ
ถ้ามีแอร์ก็แอร์วางข้างหน้าเราก็นอนได้ นี่ลูกน้อยถ้าเป็นนักเรียน
สองชั้น
อ๋อเป็นไม้อัด
ข้างล่างก็เก็บของได้
เลยอยู่
หมอลำขอบว่า
วันละขอบกล้วย
เล่ๆอยู่
อยากนอนนอนเลย
วันละขอบกล้วยส่วนใหญ่จะเห็นรถนอนกันหลายๆเนาะแต่ว่ามันประหยัดค่าใช้จ่ายได้มาก
ประหยัดได้อีหลีครับ
เบิร์ดนำจากคารีสวนบ้างบอก
ปีนี้มีเงินเก็บเบาซื่อๆไป
คันแม่นรีสอร์ทมื้อละ450มันบ่ซุมื้อนี่
แม่นหลายกว่านั้น
เอาเงิน 450 เติมน้ำมันเราวิ่งได้ตั้งไกล
แม่นครับ
ใช่ไหม แค่รับนอนซื่อๆน่ะไปจอดนอนอยู่ที่จังรถพ่อ
แล้วก็นอนรีสอร์ทนั้น เขาจำกัดเวลานอนเลยบางที
แม่นทางเตือนนอนกำลังเสียบแจบเคาะประตูล่ะ
แม่นครับ
ต่อเวลาไหมครับ
พี่ลีพอ ว่าสมมติว่าเขาเลิกจากเทียมนอนตี 3สิแม่ไปนอนตี 3เที่ยงว่า11
ต่อเวลาไหมครับ
โมงเขามาปลุกเลยดิ แล้วพอมาก็ทำดีนะ
โอ้ยของตกมันเดินทางไกลปวดของตกเดี๋ยวจะเก็บเงิน คนของลงบ้านหมดหลายนึง เดี๋ยว
FC กันนะมาฝากอันนี้มาฝากเนาะ
คือละ มันหัวก็มาหัวมันเป็นจังซี่ล่ะ
แต่ว่าเอพ่อมอดอันนี้เย็นมากเลยนะ
เอ๊ะไฟอยู่นี่ โอ้เย็นเย็นเย็นจนหนาว
อะไร 6 บิต6,000 BTU อ่ะรุ่นเนี้ยเย็นมากเลย
แอร์น้อยเลา
เย็นจนหนาวแล้ว โอ้ยของตกมาลืมปืนเผือได้มาเดินทางไกลเป็นสิล่ะ
แต่ว่ามันอันของพ่อมอดแอร์เย็นเด้บางคนซื้อมาบางยี่ห้อบ่เย็นเด้
เออ อุ๊ย
อย่างที่ตัวดังใน TikTok อ่ะ
ป๊าดคืองามเนาะ
โอ้ยเสียงผู้ใดเท่มาก
แต่เราเฮ็ดพอเราไปน้ำน้ำดิ เราเฮ็ดดีดีไหม
นี่เด้
พอมีก่อนมา
เฮ็ดดี
เดี๋ยวเราแบบ
บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง
รอลุ้นพี่น้องว่าสิมีก่อนฉากก่อนลำก่อนฉาก
มีจั่งใดก็มีเพราะว่าถ้ามากทมต้องมีแน่นอน
ลำก่อนคอนเสิร์ตบ่ ใช่ไหม นี่ก็บรรยากาศรอบๆกับพี่น้องบรรยากาศทะเลนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนแบบว่า เห็นทะเลมันกับบรรยากาศดีอยู่ละหักแต่ว่าสังคมเคยหาวใส่
เออ ให้ย่างเพิ่นผู้เฒ่านั่งอยู่พู้นบ่อยากกันใส่นั่งอยู่ข้างรถ
อีพอแล้วเปลี่ยนสุดแล้วตอนนี้
เออ เปลี่ยนชุดให้เพิ่นได้พักผ่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนอนมาจ้าพ่อ
ครับผมมัน
แล้วต่อมาครับผมบ่ชินหัวเคยบังแต่จ้านะ
<laughs> <laughs> ติดเบิ่งแต่น้อยเลยผมก็เบิ่งแต่น้อยจนว่าผมได้มา
อีหลี
มือแรงจังสิจ้าได้
อยู่นำกันนะ <laughs>
ว่ากันว่ากันตีสินี้ละจ้าสิแม่แล้วมาครับผมเดี๋ยวบ่ชินหัว
อีหลี อ้าวรถคันนี้คือแล่นอ้อมสามเที่ยแล้ว
แล้วพอกันใช้เราตื่นแล้ว
ขอบคุณครับพ่อครับ
แต่ว่าพ่อมอดแกเก่งด้านการประดิษฐ์เนาะ
เออ แม่น พ่อมอดเก่งอีหลี เพิ่นเฮ็ด
แต่ว่า
เพิ่นประดิษฐ์เก่งไหม
ก็คือว่าแหละที่แรกไอ้ฮอตดีเนาะ
แม่น
ไอ้ฮอตดีนี่ไปยากคนแรกเลยที่แรกเฮาคิดว่าเฮ้ยเฮามานอนหนังงานสิได้นอนตีจังซี่เนาะ
เออ
เดี๋ยวก็เสียงดังเดี๋ยวก็อันนั้นอันนี้
แม่น
สรุปแล้วบ่แม่นพี่น้องไอ้ฮอตดีไปยากมาแล้วเฮาก็คิดว่าเออเฮาต้องเก็บเงินน่ะซื้อแผ่นเปลี่ยนนี่ล่ะพี่น้อง
เออ ไปซ่า
เพื่อในการที่จะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ว่ามันประหยัดอีหลี
แม่น
สมมติว่าเติมน้ำมัน500เราก็ไปนอนงานได้เลยแต่ก่อนนี้เติมน้ำมัน500ไม่จบไม่สิ้นไปนอนรีสอร์ท
บรรยากาศ แม่นแล้ว อืม
รีสอร์ทแล้วก็ต้องกินข้าวอีกใช่ไหม
อืม
เรื่องหลายอย่าง
โอ้ รถ
แต่ว่าเฮ็ดมาแล้วก็พอได้นอนอยู่แต่ว่าถ้าเราเก็บเงินได้อีกเราจะไปทำเบาะนั่นแหละที่เขา
แม่น
ที่คล้ายๆเบาะพ่อกันใช้ที่มันเอนไล่แล้วก็เรียบ
เอนได้แล้วก็ แม่น
ใช่
สวัสดีครับผม
ที่พ่อไปทำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันเฮ็ดมาแล้วจังเห็นใน TikTok ก็จังโอ้ยเดี๋ยวได้แล้วสิเก็บมาแล้วก็โอ้ยดังไฟซะเก็บไฟ
บ่เก็บไว้บ้านก็ได้
เก็บไว้ปีหน้าปีฮื้อกันพุ่นล่ะได้งบปันพี่น้องเพราะว่าปีนี้ก็ได้เก็บเงินเฮ็ดงาน ฮะ จ้า
ขับรถเป็นบ่ เป็นอยู่แต่ว่าบ่ชำนาญ
อุ้ย
อุ้ยหาแมงบ่
อุ้ยคุยหน่อยบอก
เดี๋ยวพ่อเอาแม่นดอก
เขาพากันหัวอยู่เขาว่าเคย
ไปเมืองรถอัน
ได้ยินแต่หน่วยซิวหน่วยเซลบ่เคยเห็นเขา
ไปเมืองรถนอนพ่อนิกรน้อยมา เราเฮ็ดดีดีพูน
ใส่เราเห็ดอุรนอนบ่
พอหมอนเราเฮ็ดเมื่อวานเนี่ยเรา
บอกเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
บิวอิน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 เฮินจังไดวะ
เฮ้ยเฮ็ดกินบ่ได้เฮ้ยเฮ็ดกินแน่
เราบ่
อิหยังพอ
นี่ไหม
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เทน้ำจิ้มใส่
เฮ็ดแน่จังหน่อยสิมากินนำ
เอา
เขาเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้
นี่นั่งเฮ็ดอยู่นี่
เทน้ำเลยเอา
เทเอาน้ำใส่ถ้วยแล้วใส่ปากอีภาคมึงสิซัวแท้
เอาน้ำจิ้มอันนี้
บัดผัวเซิงคือเก่งตายแม่มแท้
เว้าหลอนกันเนาะ
เออ
บ่มีบ่ได้เว้าหลอนตอนเราพอกันใช้อีกแล้ว
หนาแล้วเหรอ
เบิดวง
เออนี่
อีหลี
อิหยังล่ะพอ โอ้
อาด
อิหยังล่ะของเฮ็ด
เขาว่ากินแล้วค่อยแข็ง
หึ
ตัว
มามาสิ
อาจารย์บาสลองกินมึง
มามาสิ
ไอ้ลองมึงไอ้
กินแล้วเฮ็ดเวียกมันหนักๆเลยมื้อแลง
เจ็บๆเลยอะ
อีหยัง
กินอะไรสิแม่
โอ้ย
เพิ่นบอกว่ากินเนี่ยมัน
กินแล้วมันค่อยแข็งเอาสิ
ระวังเด้อครับระวังเด้อ
เอาไหมเอาไหม
เออ
พยาบาลกิน3อันเลยไหม แข็งมา3 โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ข้าแต่หัวอย่างนั้นเอ้ากินไปเบียร์
ทำไมเนาะ
อุ้ยพอแล้ว
ไฟแข็งนี่ไปลงใส่แล้วมัน
ของหวาน เออ น้ำทะเล
ขี่น้ำทะเลผม
ตัดออกเรียกคลิปอะคำว่า
มันเฮ็ดจังไหนวะมันเฮ็ดจังไหน เฮ็ดให้มึงเนี่ย
เจ้าน้ำตับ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 
โอ้ยพ่อมันก็เข้มเนาะน้ำทะเลโอ้ยนี่ก็หัวขาด
กูบ่ได้ให้เลียน้ำทะเลกูให้เสื่องน้ำทะเล
รถระวังรถ
ถ้ามักแอวดอกบ่ได้
จะมาเอาทิ้งขยะดีๆ
เดี๋ยว รถไปก็
ตำบักแอวดอกบ่ได้เด้ไอ้
แต่นี่ก็เขาแกงเก่งในกระน้ำแล้ว ซื้อน้ำมากินในสู
เดี๋ยวซื้อให้พ่อ พ่ออะไร น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเย็นๆ
แขนแล้วตอนนี้แขนแล้ว
กิน แค่แล้ว
เร็วเร็วคนใหญ่เราแค่นั้นเลย
อ่ะแล้วแข็งแล้วติ
แค่น
เอาติแขน
คือโรคจิต เอามา
แล้วลองเห็นผู้บ่าวทำหน่อยแล้วลองสิแบบอุ้ยน่ารักจังเลยจริงๆนะแล้วก็
ถูกต้อง ถอยๆเนี่ยเอาไปถิม
เอาพอข่อยเด้ ข่อยเชื่อเห็นว่าน่ารักจังเลยมาบ่
เอาผมเติมเหรอ
เอาขอบคุณกำลังใจครับสวัสดีครับฟังคลิปต่อไปพี่น้อง